ของวงสาวน้อยเพชรแพงคืออุ๋งอิ๋ง เซ็กซาว แม่นบ่ครับ แม่นบ่แม่นเฮาคอยมาคุยกันทีหลังก่อนอื่นครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สุภูทุกคนสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านครับผม วันนี้เราพอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้จะพูดถึง โพสต์โพสต์ของอาอาผู้จัดการมาเดียวที่โพสต์ว่า อุ๋งอิ๋ง เป็นเอกลักษณ์ ของวงสาวน้อยครับ อันนี้เฮาตามที่เฮาได้เบิ่งมานี่เฮากะ อันนี้ก็คือความจริงเด้อพี่น้องเพราะว่าอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นเอกลักษณ์ของสาวน้อยเพชรแพง สันวงสาวน้อยเพชรแพงไปไหนบางใดกะต้องมีอุ๋งอิ๋งแล้วก็เอกลักษณ์ นั่นก็คือ น้องสิไป เซ็กซาวเซ็กซาวพบปะหาคิวเอฟหน้า เอฟ ซี อยู่ตลอดเวที แล้วก็จะเห็นอยู่ประจำพี่น้อง อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาน้องก็จะ เขาไปมาถึงฮอดน้องก็จะเข้าหลังเต้น เข้าหลังเวทีไปเต้นเก็บของน้องก็จะออกมาพบปะ ไปอยู่กับอ่าแรกๆก็คืออยู่กับสปอนเซอร์ พวกรถดี เอ็ม ห้าสิบ หนึ่งไปโปรโมทซอย อ่าสปอนเซอร์แล้วก็สปอ โปรโมทซอย พวกสปอนเซอร์ต่างๆที่เขามาสนับสนุนพี่น้อง นี่แหละครับความน่ารักของอุ๋งอิ๋ง น้องก็ไปซอยเฮ็ดซอยหยังหลายๆอ่าท่านอาจจะเห็นว่า ในคลิปต่างๆอาจจะเห็นแล้วว่า น้องไปซอย เจ็ดจากงานนั้นน้องก็ไป หน้าเวทีพี่น้องหน้าเวทีไปพบปะ ไปพบปะ เอฟ ซี ทุกท่านไปพบปะยืนถ่ายรูปไป คุยไปบ่โดยบ่ถือโตนี่ครับอุ๋งอิ๋งเป็นเอกลักษณ์ ของอีหลาอุ๋งอิ๋งและเป็นเอกลักษณ์ของสาวน้อยเพชรแพงแล้ว การเซ็กซาวการพบปะหน้าเวทีเป็นประจำ ตั้งแต่น้องดังมาจนเริ่มมี เอฟ ซี หลายน้องก็สปบพบปะอยู่ตลอดเวลา ทุกงานทุกคลิปน้องสิไปจังซี่พี่น้อง นอกจากมื้อใดน้องติดงานสองงานแล้วมาบ่ทัน บางมื้อมาทันน้องก็ขึ้นพี่น้องความขยันของอุ๋งอิ๋งความเสมอต้นเสมอปลายของอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮานี่ บ่แปลกครับ ที่น้องดังบ่แปลกครับ ที่น้องอ่ามีชื่อเสียงปานนี้เพราะน้องขยัน และคนสนับสนุนก็หลายแล้วก็ผู้บริหารเพิ่นก็ ดันอยู่ตลอดเวลา นี่ครับ น้องก็จะมาเช็คซาว อ่าเช็คซาวแล้วก็พบปะ เอฟ ซี หลายหลายคนก็จะเห็นภาพนี้เป็นประจำตั้งแต่สองปีน้องเขามา ก็จะเห็นอยู่ในแนวนี้ประจำ นี่คือเอกลักษณ์ของสาวน้อยเพชรแพงไปแล้ว จนผู้ผู้จัดการมาเรียกเพิ่นโพสต์ อุ๋งอิ๋งเช็คซาวพบปะพบปะหน้าเวทีเป็นเอกลักษณ์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้ววงอื่นมีเอกลักษณ์ขึ้นนี่บ่ครับผมว่า อาจจะมีแต่ว่าผมบ่ว่า วงใดแต่ว่าผมสิติดตามแค่สองวงคือสาวน้อยลำเพลินโชว์และสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเกษตรอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่อยู่เป็นประจำ เอฟ ซี ก็จะมาขอถ่ายรูปจะมาให้ตรงให้ทิปหน้าเวที นี่ครับ ขนาดตัวผมแท้ๆก็อยากเข้าไปใกล้ก็บ่ได้ใกล้เด้อพี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี หลาย จริงๆเขาก็อยากถ่ายรูปนั้นในอีหลานั่นแหละแต่ว่าบ่มีโอกาส ก็ปล่อยให้ท่านอื่นครับไปก่อนเพราะว่า เอฟ ซี หลายพี่น้องเขาก็ ถึงไทยบ่ไทยเขาก็อยู่ในใจเขาอยู่แล้วครับเพราะเป็น เอฟ ซี หลายเองครับ ก็การแสดงอยู่อุดรเมื่อคืนพี่น้องก็คนอาญาครับคนหลาย เกือบ ล้นสนามพุ่นละคิดว่าล้นสนามพุ่นละพี่น้องเพราะว่าการฝ่าพายมุมสูงนี่ล้นออกไปเลย อุดรนี่ครับก็คือเป็น แดนหมอลำแหละครับเป็นเพราะว่าอย่าง วงอื่นวงหมอลำดังๆก็เกิดจากอุดรหลายกันพี่น้องคลิปนี้ก็ ว่าอย่างไรครับเอาความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรเพชรบ้านแพงมาฝากพี่น้องครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อคอมสลิโกวอร์ด ไปโหวตซอยๆกันครับ ให้หลาเฮาได้อีกปีหนึ่งครับคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี้ครับอย่าลืมนะครับบ้านนอกอาจสะบ่ม่วนบ้านนอกอาจสะว่าบ่ บ่ดีคือสองคนกะจะพยายามปรับโตครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ